ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องโชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีเมษและลัคนาราศีเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคม ถึง 19 เมษายน ประจำเดือนตุลาคม และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ สำหรับชาวราศีเมษ คุณได้ไพ่ The Empress Page of Cups Six of Wands Queen of Pentacles Nine of Cups The Hierophant Three of Cups Ten of Pentacles Seven of Cups Five of Wands Two of Pentacles Page of Wands ให้สรุปคือ Ten of Cups จากพลังงานหน้าไพ่ความรักของชาวราศีเมษในเดือนตุลาคมนี้ คือการเดินทางของความรักที่เริ่มจากความรู้สึกโรแมนติกแบบอ่อนโยน ค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นความมั่นคง และมีการเติมเต็มในระดับจิตใจ และชีวิตครอบครัวไพ่ทุกใบสะท้อนว่ามีทั้งความท้าทายและความฝัน แต่สุดท้ายจบด้วยการสมหวัง ในความสัมพันธ์มีทั้งความสุข ความอบอุ่น และการได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเต็มหัวใจ ความรักของคุณเริ่มต้นขึ้นอย่างอ่อนโยนเหมือนไพ่ Page of Cups ที่คนรักของคุณถือถ้วยใบเล็กเดินเข้ามาในหัวใจคุณนำความรู้สึกใสซื่อบริสุทธิ์ และความหวังใหม่มาหยดลงกลางใจคุณ ความรักนี้เติบโตงดงามตามกาลเวลาไพ่ The Empress สื่อถึงความอบอุ่น อ่อนโยน และเต็มไปด้วยการดูแลประคับประคอง ราวกับสวนดอกไม้ที่ผลิบานท่ามกลางแสงแดดอุ่น ความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เพียงเป็นความหวั่นไหว แต่คือการหล่อเลี้ยงกันด้วยหัวใจที่แท้จริง คุณทั้งคู่เดินเคียงข้างกันผ่านทั้งอุปสรรคมามากมาย ที่มีชัยชนะและความภาคภูมิใจ ความรักครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ทุกคน ครอบครัว กลุ่มเพื่อน และสังคม มองเห็นและยอมรับ ในหัวใจของคุณหรือเขาอาจมีความฝันและความหวังมากมาย ดังไพ่ Seven of Cups และบางครั้งก็มีเสียงขัดแย้งกัน ดังไพ่ Five of Wands แต่ทุกครั้งที่เผชิญกับอุปสรรค ความรักก็เรียนรู้ที่จะปรับสมดุลเหมือน Two of Pentacles ไม่ว่าจะเหน็ดเหนื่อยเพียงใด ก็ยังคงหาทางกลับมาพบกันตรงกลาง ความรักนี้ไม่ได้มีแต่ความโรแมนติกชั่วคราว แต่มีความมั่นคง และพร้อมจะสร้างรากฐาน ครอบครัว บ้าน และอนาคต ถูกถักทอขึ้นทีละน้อย จากเส้นใยของความห่วงใยและความเข้าใจ และในระหว่างทางก็ยังมีช่วงเวลาแห่งรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และการฉลองกัน ดังความสุขเล็กๆ ที่สะสมไว้กลายเป็นความทรงจำยิ่งใหญ่ที่ประดับหัวใจ ความรักนี้ไม่เพียงทำให้คุณรู้สึกเติมเต็ม ดังไพ่ Nine of Cups หากแต่ยังเป็นความรักที่มีคุณค่านำไปสู่ความจริงจังมั่นคง ราวกับบทสัญญาที่เขียนไว้บนท้องฟ้า ว่าจะก้าวเดินเคียงคู่กันไป บ้านที่เต็มไปด้วยความรัก ครอบครัวที่มีรอยยิ้ม และชีวิตที่มีทั้งความสุข ความอบอุ่น และการเติมเต็มหัวใจอย่างแท้จริง คนโสดชาวราศีเมษ พลังงานของไพ่ Page of Cups Page of Wands Nine of Cups Seven of Cups ความรักใหม่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ คนนี้จะนำพลังงานอ่อนหวานและสดใสมาให้ แม้คุณอาจมีหลายตัวเลือกหรือความสับสน แต่สุดท้ายคุณจะได้เจอคนที่ทำให้หัวใจคุณสมหวังและยิ้มได้จริง ๆ สถานะคนมีคู่ ไพ่ The Hierophant Queen of Pentacles Ten of Pentacles The Empress ความรักของคุณมั่นคงและกำลังจะเติบโตไปอีกระดับ ไพ่ชี้ว่าความสัมพันธ์นี้มีอนาคต อาจถึงขั้นสร้างครอบครัวหรือวางแผนอนาคตร่วมกัน คุณกับคู่ต่างสนับสนุนและดูแลกันอย่างแท้จริง สถานะคนมีคนคุย ไพ่ Two of Pentacles Five of Wands Three of Cups Seven of Cups ความสัมพันธ์ยังมีความไม่ชัดเจน อาจต้องเผชิญกับการแข่งขันหรือความลังเล แต่ก็เต็มไปด้วยความสนุก ความสุข เวลาที่อยู่ด้วยกัน ไพ่บอกว่า ความรักครั้งนี้อาจค่อยๆ พัฒนาไปในทิศทางที่ดี หากทั้งสองฝ่ายหาสมดุลและความชัดเจนได้ คนที่เลิกรากันไป ไพ่ Six of Wands Nine of Cups The Hierophant คุณจะผ่านความเจ็บปวดและกลับมายืนหยัดได้อย่างสง่างาม ความรักที่แท้จริงและเติมเต็มกำลังรออยู่ข้างหน้า ไพ่บอกว่าการเลิกราไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการพาคุณไปหาความสัมพันธ์ที่จริงจังกว่า และเติมเต็มหัวใจมากกว่าเดิม สรุปจากไพ่ Ten of Cups ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะความรักแบบไหน สุดท้ายแล้วจะถูกพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และการเติมเต็มหัวใจอย่างแท้จริง ไพ่บอกว่า หัวใจคุณจะได้พบที่พักพิง ความเข้าใจ และความสุขที่แท้จริง เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้แค่ทำให้คุณยิ้ม แต่ยังเติมเต็มจิตวิญญาณของคุณได้อย่างลึกซึ้ง ไพ่นางฟ้า Oracle จะแนะนำอะไรเกี่ยวกับความรักชาวราศีเมษกันบ้าง Make the effort. Great love is worth taking the steps you're guided to take. ความรักที่ยิ่งใหญ่นั้น คุ้มค่าที่คุณจะพยายามและก้าวไปตามหัวใจที่นำทาง ความรักที่สวยงามและมีพลังงานสดใหม่ จะเกิดขึ้นได้จริงก็ต่อเมื่อคุณเปิดใจ แสดงออกและกล้าลงมือ ไม่ใช่แค่รอ Children. Your love life is being affected by children. ชีวิตรักของคุณได้รับอิทธิพลจากเรื่องเด็กๆ หรือความไร้เดียงสาที่มีอยู่ในความสัมพันธ์ พลังงานของความเป็นเด็ก ความอ่อนโยนไร้เดียงสา หรือความรักที่ทำให้หัวใจกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง บางคู่อาจมีเรื่องของลูก ครอบครัว หรืออนาคตของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้อง Romantic feelings. Your feelings are real and worth exploring. ความรู้สึกโรแมนติกของคุณนั้นจริงแท้ และควรค่าที่จะสำรวจและทำความเข้าใจ ความรู้สึกที่คุณมีต่ออีกฝ่ายไม่ใช่เรื่องเล่น ๆ แต่เป็นความรักที่ลึกซึ้งและมั่นคง ไพ่บอกว่า ความโรแมนติกที่คุณสัมผัสเป็นจริง และสามารถพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์ที่จริงจังได้ Soulmate. Yes, this is your soulmate. ใช่แล้วค่ะ คนนี้คือคู่แท้ของคุณ จากพลังงานไพ่หลักที่บอกถึงความรักที่โรแมนติก และการเติมเต็มในระดับจิตวิญญาณ ไพ่ยืนยันว่า คนที่คุณรู้สึกผูกพันลึกซึ้งนั้น คือคู่แท้ของคุณจริง ๆ นี่เป็นพลังงานที่บอกว่า ไม่ว่าชาวราศีเมษจะอยู่ในสถานะความรักแบบไหน สุดท้ายแล้วจะถูกพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความสุข ความเข้าใจ และการเติมเต็มหัวใจอย่างแท้จริง หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ